กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ใบเตย ดีเจแมน ร่ำไห้พบกันในรอบสองเดือนขึ้นศาลคดี Forex3D ศาลนัดตรวจสอบพยานหลักฐานคดี Forex3D ดีเจแมน โอบซับน้ำตาใบเตยหลังพบกันในรอบสองเดือน แดริล ซาร่ามาด้วย เมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคมที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกศาลนัดตรวจพยานหลักฐานในคดีที่พนักงานอัยการคดีพิเศษยื่นฟ้องนายพัฒนพลกุญชร ดีเจแมนและนางสาวสุธีวรรณกุญชรหรือใบเตยอาสยามภรรยาสาวและพวกรวมหกคนในข้อหาร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนร่วมกันฉ้อโกงประชาชนและความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์นำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จคดีแชร์ Forex3D เมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคมที่ผ่านมาบรรยากาศในห้องพิจารณาคดีเมื่อเวลา เก้านาฬิกายี่สิบห้านาทีนายพัฒนพลและพวกถูกควบคุมตัวเข้ามาภายในห้องพิจารณาคดีโดยนายพัฒนพลดูซูบผอมลงผิวก็ดูคล้ำสีหน้าแววตาดูมีความกังวลหลังจากนั้นสักครู่ก็มีการเบิกตัวนางสาวสุธีวรรณเข้ามาในห้องพิจารณาคดีโดยนางสาวสุธีวรรณร้องไห้ตั้งแต่เดินเข้ามาภายในห้องพิจารณาคดีได้ตัดผมสั้นเท่าติ่งหูดูซูบผอมและผิวคล้ำเมื่อเดินเข้ามาภายในห้องพิจารณาคดีก็ได้นั่งข้างๆนายพัฒนพลหรือดีเจแมนสามีโดยดีเจแมนได้โอบกอดใบเตยจากด้านหลังและลูบศีรษะเพื่อปลอบใจภรรยาก่อนที่ตัวเองก็หลั่งน้ำตาตามหลังจากนั้นก็เช็ดน้ำตาให้ ซึ่งระหว่างที่นั่งอยู่ภายในห้องพิจารณาทั้งคู่มีการพูดคุยกันและจับมือกันตลอดเวลาขณะเดียวกันน้องชายของนางสาวสุธีวรรณก็เดินตามเข้ามาในห้องพิจารณาคดีด้วยได้นั่งได้นั่งมองพี่สาวและพี่เขยอยู่ด้านหลังโดยมีการพูดคุยกันเป็นระยะระยะซึ่งมีการให้กำลังใจกันก่อนที่พ่อของใบเตยจะเข้ามาภายในห้องพิจารณาคดีต่อมาศาลมีคำสั่งให้ย้ายห้องพิจารณาคดีจากห้อง แปดศูนย์เก้า มาเป็นห้อง เจ็ดหนึ่งหนึ่ง เพื่อพิจารณาว่าจะรวมสำนวนกับคดีของแดริลยังฮุนไซเลขที่ออ่าง เก้าแปดเก้าทับสองห้าหกหก หรือไม่ซึ่งภายในห้องพิจารณาคดี เจ็ดหนึ่งหนึ่ง มีนายแดริลยังฮุนไซที่มาที่มารอตรวจพยานหลักฐานนอกนอกจากนั้นยังพบนางสาวซาร่าคาซิงกินีภรรยาก็เดินทางมาร่วมติดตามการตรวจพยานหลักฐานด้วยขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ